สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวย มีเงินมีทองไหลมาเทมาสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่มาพบกับหมอนทองวันนี้ หมอนทองก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ truemove นะคะ มาฝากให้กับ เพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้มีนำมาเสนอ สอง แพ็กเกจนะคะ ให้เลือกกันเลยนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง เมกนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรีนะคะ ราคาแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสที่ใช้กดก็คือ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สี่เหลี่ยมและโทรออกค่ะ ต่อไปแพ็กเกจที่สอง เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน ความเร็วอยู่ที่ สอง เมกนะคะ แพ็กเกจนี้ได้โทรฟรีด้วยทุกเครือข่ายนะคะ นานครั้งละ สิบห้า นาที ได้ Wi-Fi ฟรีนะคะ ราคาอยู่ที่เดือนละ สองร้อย บาทนะคะ รหัสที่ใช้กดก็คือ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ แพ็กเกจทั้งสองนะคะ ทั้งสองแบบเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สองร้อย บาท ความเร็วเท่ากันนะคะ สอง เมก เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ ว่าจะใช้แบบไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่องหมอนทองด้วยนะคะ